รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฝันให้ไกลไปถึงสัปดาห์นี้นะฮะกรีนจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักนะฮะกับแขกรับเชิญของเรานะซึ่งเธอเป็นศิลปินนักร้องนะฮะที่มีชื่อเสียงพูดชื่อไปเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักนะครับที่สำคัญเนี่ยเส้นทางกว่าที่จะมาเป็นนักร้องของเธอทุกวันนี้นะโอ้โห มีความสนุกสนานอย่างมากนะฮะและที่สำคัญเธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินดังๆระดับโลกมาแล้วหลายคนด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ใครอยากจะเป็นนักร้องใครอยากจะเป็นศิลปินนี้ต้องติดตามชมให้ดีและตอนนี้เธอรอเราอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเธอกันครับผมตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับคุณเสาวนิตนวพันธ์หรือครูกบครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราคุ้นเคยกันดีเราจะเรียกกันครูกบนะฮะเอาเทปนี้เราจะเรียกกันเป็นเป็นคุณครูเป็นครูกบ
กรีน <laughs> อ่าได้
ครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเมื่อตอนต้นเบรกกินแนะนำให้คุณผู้ชมรู้ไปแล้วว่าครูกบเป็นใครแต่ว่าให้ครูกบแนะนำเพิ่มอีกหน่อยว่าตอนนี้เราทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างฮะ
โอเคค่ะก็เอิ่มจริงๆแล้วครูก็ยังสอนอยู่นะคะเพียงแต่ว่าสอนที่สตูดิโอส่วนตัวที่เนี่ยอย่างเดียวละไม่ได้สอนมหาลัยแล้วนะแล้วก็เอ่อก็ยังคงแสดงอยู่ถ้าจะถ้าจะเห็นบ้างตามสื่อก็จะเป็นคอนเสิร์ตสนีวสันต์ที่ไปไปร้องคอรัสเออสิบปีละ
ครับ อือฮึครับผม อือฮึ ครับผม อาจจะเห็นบ่อย ฮะ
<laughs> ทัวร์
ครบสิบปีแล้วนะฮะ
ทัวร์กันมาสิบปีแล้วเออ
อ่าฮะ
แล้วก็ยังคงร้องเพลงอยู่เพียงแต่ว่างานของครูมักจะเป็นเอ่อร้องในตามอีเวนต์มันก็จะเป็นแบบค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่ได้แบบทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเออก็เลยเหมือนหายไป
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาแล้วพร้อมกับซิงเกิลใหม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงซิงเกิลกันช่วงท้ายด้วย
เออค่ะ
นะฮะอ่าแต่ว่าหลังจากอ่าเรารู้ไปแล้วว่าครูกบเป็นใครทำอะไรที่ไหนยังไงย้อนกลับไปช่วงวัยเด็กสักนิดหนึ่งครูกบเนี่ยตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงถูกไหมฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ครูกบก็เคยประกวดร้องเพลงมาด้วย
อืม ค่ะ ใช
ใช่แต่ว่าเราทราบมาว่าเด็กๆครูกบขี้อายมาก
่ ขี้อายจนไม่น่าเชื่อ
เออ
ไม่มีคราบหลงเหลือของตัวเอง
แล้วทำไมเราถึงอยู่ดีวันหนึ่งถึงพัฒนากลายมาเป็นนักร้องได้ฮะจากคนขี้อาย
เออก็เอางั้นขอย้อนเล่าไปไกลหน่อยนะคะคือเอ่อขี้อายมากๆนี่คือตั้งแต่
ครับผม
สมัยก่อนจะมีเด็กเล็กคือเตรียมอนุบาล
อือฮึ
เขาจะต้องมีการแข่งร้องเพลงค่าน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือเราอะชอบฟังคนอื่นเขาร้องไงแล้วก็คือชอบฟังแต่เป็นคนนั่งอย่างเงี้ยคือกลัวทุกอย่างที่มันไปพูดหน้าห้องไปยืนหน้าห้องนี่หัวใจนี่อย่างนี้เลยอะ
ครับผม อือฮึ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะ
ยิ่งกว่าไม่กล้าอีกลูกหัวใจจะแบบอย่างเงี้ย
ฮะ <chuckles> ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าฮะ
ตลอดเวลา เออแต่แบบชอบจังเลยแบบเหมือนแบบคนอื่นว่าไม่ใครอยากแข่งไหมก็เงียบก็ทำไมเพื่อนมันเงียบจริงๆเราอยากร้อง
แต่ว่าข้างใน อยากแข่งนะ
คือเราชอบแหละแต่ว่าก็ไม่กล้าค่ะมันแบบคือมันก็ตื่นเต้นนะแต่รู้สึกว่าเรากำลังสู้ตัวเองค่อนข้างเยอะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
แล้วก็พอมันผ่านไปครั้งหนึ่งก็ค่อยๆดีขึ้น
อือฮึ อืม
ปหกอ่ะก็ลองอีกงานโรงเรียนพอเข้ามัธยมมหนึ่งอ้าวก็เนี่ยต้องยกความดีให้กับโรงเรียน
ครับผม อือฮึ
ก็ครูเอ่อครูก็อยู่มัธยมสาธิตอีกเหมือนเดิมประสานมิตรก็จะมีเสียงตามสายคือครูเป็นดีเจเขาเรียกห้อง
ครับผม
เอ วี กันใช่ไหมคะแล้วก็ครูก็จะเพลงเพลงที่แบบดังๆอะไรเงี้ยหรือเพลงที่ครูก็ชอบอ่ะฟังเพลงนี้แล้วก็ณวันหนึ่งก็มีแข่งประกวดร้องเพลงอีก
อ่าฮะ อือฮึ ครับผม
ในโรงเรียนระดับมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรเงี้ยครูก็อ่ะขำๆว่าเคยร้องแล้วดิสนุก
อือฮึ ก็ อ่าก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ
เออ ก็จริงๆก็ยากนะตอนนั้นน่ะ
ไม่มาแต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันชิวๆไม่ได้ลำบากอะไรนะอ่า
เออมันมันรู้สึกเหมือนไปร่วมสนุกเฉยๆอะไรเงี้ยก็อ่ามีอัดเสียงใส่เทปเมื่อก่อนเป็นเทปนะคะคุณ
อ่าฮะ ครับผม
<laughs> อัดเสียงใส่เทปแล้วก็จะเพลย์ทุกเช้า
<chuckles> ครับผม
เรารู้สึกมันเหมือนเริ่มมี mission เนี้ย
อือฮึ
เออนั่งรอเมื่อไหร่ถึงคิวเราออกปึ๊บปึ๊บแล้วครูก็จะประกาศคือมันสนุกอ่ะมันเหมือนได้ลุ้นอะไรสักอย่าง
อือฮึ ครับ
แล้วก็เอ่อแข่งก็แพ้
อือฮึ
คือเข้ารอบสุดท้ายแต่ก็แพ้
อือฮึ
ไม่เคยได้ที่หนึ่งในชีวิตครู
แต่อย่างน้อยก็ก็เริ่มกล้าแข่งแล้วล่ะตอนนั้น
เริ่มมันเหมือนแบบ
ความขี้อายเริ่มลดลงยังฮะ
เออมันทำให้ค่อยๆลบความขี้อาย
อือฮึ เนาะ
ลงไปเรื่อยๆจากการ
เพราะเหมือนก็มีประสบการณ์มากขึ้นครูกบครับหลังจากที่อ่าเราประกวดร้องเพลงครั้งแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จตอนนั้นยังไม่ผ่านเข้ารอบครั้งต่อไปเราเราเราทำยังไงต่อไปฮะ
ก็แข่งอีก
อืมแข่งอีกไม่ยอมแพ้
<laughs> เรียกง่ายๆเออใช่แต่ตอนนั้นตอนนั้นน่ะมันไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปแข่งขันกับใครแต่อยากมีส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปเจอคนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
ฮะ อืม
คือพอเห็นภาพเห็นเขาแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบโอ้อยากไปรู้สึกอย่างนั้นบ้างอ่ะพอที่บ้านบอกว่ามันผิดก็ไม่เห็นเป็นไรตกรอบก็ไม่เป็นไร
ฮะ อือฮึ
จะได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบ
ครับผม
alert อะ
อือฮึ
นอกเหนือจากที่เราแบบรู้สึกเองว่าอยากอยากรู้
ก็เป็นอีกแรงอีกหนึ่งแรงขับว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วทีนี้นอกจากว่าครั้งแรกคือเราต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่ครูกบประกวดร้องเพลงเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เรียนเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทราบมาว่าพอครั้งต่อไปเนี่ยที่กำลังจะต้องแข่งครั้งต่อไปเนี่ยเราได้ไป
อืม
take course เราได้ไปไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะ
อ่าก็ได้ได้ได้คุณลุงสุขุมนวพันธ์เนี่ยค่ะตอนนั้นก็อยู่อยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกับคุณลุงคุณลุงก็จะสปอนเซอร์
อือฮึ ครับผม อือฮึ
<laughs> อย่างนี้
อือฮึ
เป็นผู้มีอุปการะคุณในการส่งเสริมการศึกษาอย่างยิ่งยวดแล้วก็ให้คำชี้ชี้แนะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็คือให้กำลังใจด้วยแล้วคุณลุงก็คุณอาก็รวมทั้งคุณพ่อคือไม่มีใครขัดเลยทั้งทั้ง
ครับผม ทุกคนสนับสนุนหมด
ใช่ทั้งทั้งที่ว่าที่บ้านเป็นนักธุรกิจหมด
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่าพวกเราเข้าใจเพราะว่า อยู่น่าจะไปทางนี้ดีพูดง่ายๆคือครูไม่มีหัวธุรกิจ <laughs> เอง
อะฮะ อะฮะ แต่ว่าเขาน่าจะเห็นพรสวรรค์ในตัวเรา อะไรอย่างงี้เนี่ยแหละมั้งครับ
เออเขาก็อาจจะเพราะว่าอย่างอาจารย์อย่างครูดูดเนี่ยนะพอพอร้องเองไม่ได้เรื่องเนี่ยอ่าคุณลุงก็แนะนำให้รู้จักกับครูของคุณลุงก็คือครูดุด
ครับผม อือฮึ อือฮึ อาจารย์ดุษฎี พนมยงค์
ใช่อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์ว่าอ่าเดี๋ยวครูจะได้ช่วยช่วยเหลือช่วยไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอิ่มคุณลุงก็เอิ่มน่าจะเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี
ครับผม ครับผม
ผู้ใหญ่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีคือช่วงนั้นครูแทบจะไปร้องเพลงอย่างเดียวแทบจะไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะต้อง
อือฮึเน้นหนักมาทางร้องเพลงว่างั้น
ใช่พอเรียนปุ๊บก็เข้าไปเรียนร้องเพลงก็เข้าไปเรียน
ครับ
ต้องหยุดสองอาทิตย์เต็มๆอ่ะ
เพื่ออือฮึ
แล้วต้องเพื่อจะมาแข่ง
อือฮึ
ก่อนรอบสุดท้ายซึ่ง
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็โรงเรียนเนี่ยมัธยมสาธิตประสานมิตรเข้าใจเชียร์ด้วยประกาศหน้าเสาธงทุกครั้ง
อือฮึ ครับผม เพื่อน ๆ ก็ตื่นเต้นเลยว่า
เออ เพื่อนก็แบบน่ารักเพื่อนก็แบบมาเชียร์มากรี๊ดอะไรเงี้ยคือเราไม่เคย
อะฮะ ครับผม
get อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกรู้สึกดีมากที่ทั้งทางบ้านคุณลุงคุณพ่อคุณอา
ครับ
รวมทั้งคุณแม่ด้วยคุณแม่ครูเสียไปแต่ว่าทุกคนสนับสนุนหมด
อือฮึ ครับผม
โรงเรียนก็ happy ในการที่เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆที่เราได้ไปทำ
อือฮึ อือฮึ แต่ว่าในท้ายที่สุดเมื่อครูกบชนะ
อืม
เมื่อครูกบได้ ได้รับรางวัล อย่างเงี้ย อะ เป็นนักร้องดีเด่น อย่างเงี้ย ครูกบคิดว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราได้รับรางวัลในครั้งนั้น
อืม น่าจะเป็นเพราะยุคก่อนหน้านั้นน่ะเนื่องจาก
อือฮึ
range ของมันคือ สิบห้าถึงยี่สิบห้า
ครับผม
อายุ สิบห้า มันถือว่าเด็กสำหรับสมัยก่อนอ่ะ
อือฮึ
คือหมายความว่าสมัยนี้ก็เด็กแต่มันมีการแข่งขันของเด็กด้วยไง
อืม แต่สมัยก่อนก็จะเป็นผู้ใหญ่กันเนาะอา
อ่าใช่ก็จะเป็นแบบผู้มีประสบการณ์ค่อนข้างโตแล้วเราก็เลยรู้สึกเขาอาจจะมองเราเป็นเด็ก
อือฮึ
แล้วพอเห็นเราร้องได้คล้ายๆผู้ใหญ่อ่ะมันก็อาจจะมีแบบนึกออกปะมีต้นทุนที่เหมือนแบบ
อือฮึ
โหดูสิเด็กร้องได้ใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ดูเหมือนเราแบบเป็นผู้ใหญ่ ร้องได้อย่างกับผู้ใหญ่เลยอา
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าทางบ้านก็สนับสนุนมากแล้วก็ทำให้พาให้ครูได้ไปเรียนกับอย่างอาครูดุอาจารย์ดุษฎีพนมยงค์อย่างเงี้ย
ครับผม อาใช่
คือสมัยก่อนครูร้องเพลงก็โอ้โหแทบจะไม่คือน้อยมากอะค่ะแล้วก็ได้ได้มีโอกาสได้เรียนครูดุก็คือสุดยอดแล้วแล้วก็ครูดุก็จะไกด์คือเขาก็เห็นเราอย่างเงี้ยก็ไกด์ให้เราว่า
อือฮึ ครับผม เราก็ได้เทคนิคต่าง ๆ มาไหมครับ?
คุณจะร้องอืมเรียกว่าไกด์ให้ตอนแข่งอย่างชัดเจน
อืม
คือไม่ถึงกับได้เรียนครูก็บอกเองเออยังไม่ได้เรียนกันเลยนะแต่ว่าครูก็ไกด์ให้นะว่าร้องอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่านะคือพูดง่ายๆว่าก็ต้องฟังผู้ใหญ่อะเพราะคิดเองไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ ก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้น
เพราะก็ยังเด็กแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้ยังไม่มีโอกาสได้เรียนกับครูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเหมือนได้เรียนแหละนะใช่ไหมได้อยู่กับครูเก่งๆแล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยที่ไปในแนวต่างๆกัน
ครับ ครับผม อือฮึ หนึ่ง คือมันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยแหละ แล้วก็ทุกคนก็สนับสนุนด้วย
อ่า ใช่
เราก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็น่าจะ น่าจะไปได้ดีว่าอย่างงั้น
เราก็รู้สึกว่ามันดีแน่ๆแล้วล่ะใครๆก็สนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับผม อะฮะ ครับผม คุณผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับ เส้นทางกว่าที่ครูกบจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เป็นศิลปินเต็มตัวที่แกรมมี่นะครับ แถมยัง เอ่อ มีผลการเรียนในเรื่องของการร้องเพลงที่ดีมากอีก เรื่องราวจะเข้มข้นสักแค่ไหนติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ช่วงหนังสือแนะนำดีดี
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดยออดาซเอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์แต่เราต้อง
เข้าสู่ช่วงที่สองกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังครูกบเล่นเปียโนร้องเพลงให้เราฟังกันไปละทีนี้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเส้นทางการเป็นศิลปินเต็มตัวของครูกบกันมากขึ้นนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการเป็นศิลปินพูดถึงเรื่องการเรียนก่อนครูกบเรียนมาทางด้านร้องเพลงโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
อืม อ่าเรียกว่าเรียนดนตรีดีกว่าเนาะก็ที่ตัดสินใจไปเรียนก็เพราะว่าการแข่งขันนี่แหละ
ครับผม อือฮึ ครับผมอืม
แต่ที่ได้ดีจริงๆ <laughs> คือหลังจากจบแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็ก็เลยขอทางบ้านขอคุณลุงขอคุณพ่อคุณลุงคนส่งไปเรียนอีก
อือฮึ อือฮึ
บอกว่าขอไปเบิร์กลีย์ละกัน
เอาไปเรียนต่อที่เบิร์กลีย์
แล้วก็มีคนแนะนำก็คือคุณคุณอาแปะสินะอาอนุพันธ์ชนะปก
อ่าฮะ ครับผม
ที่เป็นคนจัดการแข่งขันนิสสันอวอร์ดนี่แหละ
อืม
เพราะเขาอะรู้จักทางเนี้ยมามาดีแล้วเขาบอกว่าเบิร์กลีย์นี่เก่งทางแจ๊สนะแต่ก็สอนสอนสไตล์อื่นๆด้วย
ครับผม อือฮึ
เราอยากเรียนป๊อปก็ต้องไปทางเนี้ยเรียก contemporary music
ครับผม
ก็ขอบอกเออไปทางนี้ละกันเนาะขอบคุณอาแปะที่แนะนำเพราะทางบ้านเป็นนักธุรกิจ
อือฮึ
<laughs> แล้วก็สมัยก่อนก็ยังไม่ค่อยเป็นที่
ครับผม
น่าแพร่หลายมากนะก็ไปเออครูมีครูมีแต่ปริญญานะครูไม่มีรูปรับปริญญาครูไม่ได้เคยใส่ชุดครุยเลยนะ
อือฮึ อะฮะ อะฮะเพราะตอนนั้นไปเรียนต่อเลยทันที
เกิน ติดเกินไง <laughs> ตอนนี้อยากใส่
อะฮะ ครับซึ่งเบิร์กลีย์เนี่ยแบบใครๆก็รู้กันว่าโอ้โหยากแล้วเป็นโรงเรียนที่แบบว่า
อืม เออคนมักจะนึกว่ายากมันไม่ได้ยากทุกอย่างสอนทำให้รู้สึกง่ายขึ้น
ครับผม
แล้วพอมันเป็นคำศัพท์
อือฮึ
ดนตรีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันจะเข้าใจง่ายกว่าแปลเป็นภาษาไทย
ครับผม อือฮึ
พอภาษาไทยมันจะมีคำพิสดารจะเริ่มงงอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเข้าใจทับศัพท์ใช่ไหมบางทีเป็นศัพท์เทคนิคเรียกว่าอย่างนี้
มันมันจะเข้าใจตรงตัวมันจะ
เออ
get ไปเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะมันคือศัพท์เทคนิคทางดนตรีมันจะเข้าใจง่ายงั้นพอไปเรียนมันก็รู้สึกเอออันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็สบายหลายคนก็บอกอ๋อพอเรียนมาแล้วบอกอืมก็ช่วยเหมือนกันแต่มันคนละทฤษฎี
ครับผม อือฮึ อือฮึ
ที่เรียนมันเรียนคลาสสิก
ครับผม
แต่ที่ไปเรียนเป็นแจ๊สอืม
ซึ่งหลังจากที่อ่าครูไปเรียนนะฮะก็จนได้อนุปริญญามาก็สรุปว่าก็มีปริญญาสองใบเรื่องการเรียนดีเด่นยังไม่พอนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของเส้นทางการเป็นนักร้องก็โอ้โหสนุกสนานไม่แพ้กันครูก้าวเข้ามาเป็นศิลปินได้ยังไงครับผม
ค่ะ ค่ะ เออ เป็นศิลปินได้ยังไง
อือฮึจุดเริ่มต้น
ก็ จุดอ่าถ้าพูดถึงอัลบั้มอะเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้าทำอัลบั้มเนี่ยคือครูกลับมาแล้วก็มีโอกาสได้ร้องกับ บี เอส โอ
อือฮึ
ก็ออดิชั่นก็ได้ทัวร์เนี่ย
บี เอส โอ คือ Bangkok Symphony Orchestra
มันเกาะซิมโฟนีอ่าใช่ค่ะก็คือก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อการที่ได้เรียนหลายๆแบบเนี่ยคือมันได้ใช้นะวันหนึ่งอะ
อืมในท้ายสุดมันก็เกิดประโยชน์
ใช่เพราะตอนปีสองที่เกือบ quit ก็เพราะต้องร้องเพลงพวกเนี้ย
ครับผม
<laughs> มันแบบไม่เข้าใจ
อือฮึ
ไม่รู้สึกแต่จริงๆแล้วคือเราได้ใช้ทุกอย่างที่เราเรียนมา
อือฮึ
แล้วก็พอมาแสดงปุ๊บครูก็เดินไปสมัครแกรมมี่เรียกเดินไปสมัครเองเขาไม่ได้เชิญเข้าไปนะคะคุณ
เรียกได้ว่าตอนนั้นคือสมัยนั้นเนี่ยถ้าภาพทุกวันนี้อยากเป็นนักร้องอ่ะมีเวทีเต็มไปหมดแต่ตอนนั้นคือเดิน
อืม
walk in เข้าไปเลย
อ๋อจริงๆแล้วก็ใครๆก็ไม่เชื่อบอกก็เคยนั่นแล้วมีคนมาชวนบอกไม่มี <laughs> ไม่มี
ครับผม อืม ฉันเดินของฉันเองไงอ่า
เออก็แบบอ่ะขอไปออดิชั่นได้ไหมคะอ่ะก็เขาก็เคยเห็นแสดงก็เลยไม่ต้องส่งเทป
ฮะ ครับผม
เมื่อก่อนต้องมีส่งเทป demo แล้วค่อยเข้าไปเจอ
ตอนนี้เขาเคยเห็น
เคยเห็นเราแสดงแล้วก็เลยให้เราไปแบบอ้าวเข้าเข้าอ่า
เรามาก่อนแล้ว
screen test เลยแล้วก็อ่ะพอเข้าไปก็ไปอยู่ Grammy Gold
ครับผม
อันนั้นคือจุดที่ได้เข้าไปอะไรที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุข
ครับ
เราจะทำได้เรื่อยๆอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติคือหลายๆคนจะบอกเบอร์ดี้มาตลอดอ่ะมันต้องลองไง
อืม อือฮึ
อะไรที่คุณทำแล้วคุณอยู่ได้ตลอดอ่ะยังไงผลงานก็ต้องดีแล้วคุณจะไม่มีวันรู้สึกเหนื่อย
ครับ เพราะเรามีความสุขกับมันเราจอยกับมัน
ใช่
อือฮึที่
เหนื่อยแค่กายก็นิดเดียว
อ่าฮะแต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่า
ใช่มันมีความสุขตลอดเวลา
ครับผมทีนี้อีกอย่างหนึ่งปัจจัยนอกจากตัวของเราเองแล้วในการที่จะประสบความสำเร็จได้ครอบครัวมีส่วนมากแค่ไหนครับ
ค่ะ มีส่วนมากที่สุดในโลก
อือฮึ
ก็ที่ได้ทุกวันนี้เพราะทางบ้านโดยเฉพาะคือคุณพ่อเนี่ยก็สนับสนุนมาตั้งแต่เด็กว่าคุณพ่อท่านเล่นเปียโนใช่ไหมก็ทำให้พี่แบบ
ครับ อือฮึ
<laughs> ได้ยินเพลงว้าอะไรในรถนะเขาชอบเปิดเนี่ย
มันซึมซับอย่างเงี้ยอา
เออใช่แล้วก็แบบแล้วก็พอให้ได้เรียนเปียโนเราก็รู้สึกที่บอกว่าเล่นแล้วมันนิ่งสามารถซ้อมได้ไปกี่ชั่วโมงแล้วนั่งอยู่ได้เฉยๆแต่พอหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเป็นลิงละ
อามันมีสมาธิเมื่อเมื่อเล่น
ใช่มีความสุขมันรู้สึกว่ามีความสุขเวลามีสมาธิแล้วพอคุณลุงเห็นก็สนับสนุนมากคือแนะนำเลยว่าอีกห้าปีนักร้องจะเนี่ยการร้องเพลงจะบูมนะ
ครับผม ฮะ ครับ
ที่พ่อเขาเลยแล้วเขาก็ให้สตางค์เราไปเรียน
อืม
เออเหมือนที่เขาสนับสนุนการศึกษากับคนอื่นเขาจะให้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณพ่อคุณลุงแล้วก็คุณอาที่แบบเหมือนเป็นแนนนี่นิดนึงก็จะคอยให้คำแนะนำ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือพูดแต่ในสิ่งดีๆว่าอย่าไปหวังอะไรมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เห็นว่าตัวเห็นว่าเราทำแล้วมีความสุขเนี่ยทุกคนมีความสุขแล้ว
อือฮึ ครับ อือฮึอือฮึ
แล้วเรื่องเงินเนี่ยมันจะมาตอนที่เรา happy กับสิ่งที่เราทำมาก
มันจะเป็นผลพลอยได้ตามมาทีหลัง
คืออย่าบอกอย่าไปคิดเงินก่อนอย่าไปคิดถึงเงินก่อน
อืมๆครับผม
เนี่ยเพราะทางบ้านล้วนๆเลยแล้วก็เพราะโรงเรียน
อือฮึ
ใช่ไหมคะว่าท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อนคือคนรอบตัวเราแบบ
ทุกคน support และมีส่วนกับความสำเร็จของเราในวันนี้หมดอะฮะ
เรียกว่าเป็นบุญของครูนะ <laughs> คือมีแต่คนรอบตัวนี่เป็นคน คือต้องเลือกเป็นคนดีนะคือเห็นคนอื่นได้ดีเรายินดีด้วยอ่ะ
ครับ อือฮึ
มันก็เราก็รู้สึกเออ
เป็นกัลยาณมิตรนะว่าอย่างนั้นนะอ่า
เออใช่ค่ะโหเริ่มทำมาแล้ว
ฮะ เริ่มเริ่มมาธรรมะสายธรรมะ ทีนี้สำหรับน้องๆที่กำลังชมอยู่เด็กๆดูรายการเราเยอะนะฮะทีนี้บางคนอยากจะเริ่มต้นกันเป็นนักร้องอ่ะอย่างครูกบเองก็เคยเป็นครูของกรีนมาก่อนอ่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูของกรีนนั่นแหละ
<laughs> ใช่ ค่ะ
อยากให้ครูกบแนะนำน้องๆหน่อยว่าอ่ะถ้าจะเริ่มต้นร้องเพลงเราควรเริ่มต้นยังไง มีเทคนิคไหมต้องอะไรต่ออะไรยังไง
อืม เอาเอาแบบว่าจุดไหนอะแบบจะต้องไปแข่งไหมหรือว่า
เออมันควรจะเริ่มยังไงว่าอยากร้องเพลงอยากมีอะไรแนะนำก็ไหมฮะ
ถ้าถ้าถ้าอยากจะร้องเพลงให้ดี
อืม
ต้องชอบเองก่อน <laughs> เออต้องรู้เหมือนไม่เรียกรักอะไรเพราะครูก็ไม่รู้ครูรักหรือเปล่าเนาะ
ต้องรักมันก่อน งั้นอาจจะต้องเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวของเราอืม
ความชอบใช่คือท่านเมื่อไหร่ ทุกถ้าน้องๆร้องแล้วรู้สึกแบบมันมีความสุขตอนร้องอ่ะก็ถูกทางแล้วล่ะก็เป็นหนึ่งสัญญาณละอีกหนึ่งสัญญาณคืออยากจะร้องมันทั้งวันอ่ะ
อืม ครับ อ่ะฮะ
<laughs> ก็ยิ่งใช่ละ
เพราะว่า inner มันแน่น
เออมันแบบคือมันโหมันชัวร์แล้วมันมีความสุขมากเมื่อไหร่คุณมีความสุขอย่างเงี้ยแล้วพอคุณจะไปแข่งอ่ะคุณจะส่งความสุขได้โดยที่ไม่คิดถึงการแข่งมาก
อ่า อืม
ใช่ไหมพอเราใช่ไหมพอเราไม่คิดถึงแข่ง
โอ้ดีมากเลยอ่าฮะถูกถูก
คือมันก็ win-win อ่ะมันจะได้ไปเองเพราะเราจะไม่เครียดละ
อืม สำคัญที่สุดคือเรามีความสุขกับมัน
ใช่แล้วก็มาตรฐานเป็นยังไงมันมีมาตรฐานโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าต้องได้เท่านี้อ่ะอันนั้นก็อีกคือมันอีกคนละเรื่องเดียวกันอ่ะเออแต่ในในตัวของเราต้องแข่งกับตัวเองให้ได้ก่อน
ครับผม อือฮึ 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 ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเคล็ดลับที่ครูกบแนะนำก็ใครที่อยากจะเริ่มต้นร้องเพลงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้เรื่องราวของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมาติดตามกันเพิ่มเติมเพราะว่าความสำเร็จของครูกบเนี่ยยังมีอีกนั่นก็คือยังมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกนะฮะจะเป็นยังไงติดตามชมในฝันให้ไกลไปถึงช่วงหน้าครับ
ช่วงหนังสือแนะนำดีดี
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดยออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปถึงในช่วงสุดท้ายกันนะฮะและตอนนี้เราก็ยังคงนั่งคุยอยู่กับครูกบเสาวนิตย์นวพันธ์นะครับผมทีนี้เมื่อสักครู่นี้กรินโม้คุณผู้ชมไปบอกว่าแขกรับเชิญของเรานี่ไม่ใช่แค่สำเร็จแค่ในบ้านของเราเท่านั้นไม่ใช่แค่ทุกคนจะรู้จักเท่านั้นนะฮะแต่ว่าครูยังมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกด้วยเล่าถึงเรื่องราวตอนนั้นให้เราฟังหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ช่วงนั้น <laughs> ครูไม่ได้ถล่มตัวนะแต่ช่วงนั้นจะมีครูอะที่ร้องเพลงสากลเยอะที่สุดแบบพูดถึงว่าคนที่ออกเทปแบบครูจะร้องเพลงสากลค่อนข้างชัดเจน
อือฮึ ครับผมอือฮึ แนวค่อนข้างจะชัดด้วยแหละว่าเออพอเห็นหน้าครูก็จะเป็นเพลงสากลมา
เออ เออว่า เอออะไรเงี้ยคือมีโอกาสได้ร้องบ่อยก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็ก็ครั้งแรกเลยที่ร้องเนี่ยก็คืองานของจิมบริกแมนซึ่งทาง Maximage เนี่ยเขาเรียกว่าต้องขอบคุณพี่ต้อมคือเราก็ไม่ทราบเขาก็เป็นนักแบบดูอยู่แล้วเขาก็แบบเป็นแมวมองอ่ะเขาก็แบบเออคนนี้ร้องเพลงภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยข้อดีของการที่ได้ไปเรียน
ครับผม อืม อือฮึ อือฮึ
มันเหมือนเป็นตัวการันตีเหมือนเหมือนกันน่ะเออมันจะร้องฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยว่าถนัดเขาก็ให้โอกาสเออไปร้อง
อือฮึ อืม อืม ครับ
เป็นตัวร้องนี่แหละแต่มันทำให้เรามีประสบการณ์พอจากงานนั้นเนี่ยคราวนี้มันก็มาเรื่อยๆ
อือฮึ ครับ อืม
เออ
นอกจากจิมบริกแมนแล้วมีคนอื่น
ตอนนั้นจะเป็น Dave Koz
อืม
Dave Koz แล้วก็
ฮะ
เอ็ม เจ คิว จะเป็นวงแจ๊ส
ครับผม
ค่ะหลังสุดเนี่ยจะเป็น Francis Yip ค่ะ
อ๋อไปแบบโอ้ยเออนะ
ครูฟังเขาร้องบัวขาวนะครูหัดบัวขาวจากฟรานซิสยิป
จากจากฟรานซิสซิฟเออเก๋มากนะฮะ
เห็นบัวเนี่ยครูจำได้เลย
เห็นบัวขาวเออ
เออก็ก็รู้สึกมันก็ดีใจอ่ะใช่ไหมคะว่าเออทุกๆคนเชื่อมือเราให้เราเป็นตัวแทนได้ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อือฮึ ครับผมซึ่งเห็นความสำเร็จมากมายขนาดนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องผ่านมาเหมือนกันนั่นคืออุปสรรค
อืม ภาษาใช่
นะอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆในช่วงชีวิตของการทำงานกบมีบ้างไหมฮะแล้วถ้ามีเราผ่านมันมาได้ยังไงบ้าง
คือพอเราเรียนกลับมาเนี่ยความเครียดหนึ่งอันทุกคน expect คาดหวังมาก
ว่าต้องดีต้องเออ
ว่ามันต้องเลิศอย่างนี้เลยเลิศมากต้องรู้ทุกอย่างพอถามอะไรใครไม่มีใครยอมตอบเราอะคือตอนที่เป็นทำเทปเนี่ยบอกช่วยคอมเมนต์หน่อย
ครับผม
ช่วยบอกช่วยไกด์เราหน่อยว่ามันยังไงเพราะเราตอนนั้นร้องแต่ภาษาอังกฤษอะพอมันหลายๆปีมันไม่ได้ร้องภาษาไทยมันร้องไม่ถนัดเลยนะ
อือฮึ อืมบางทีคนคนคนฟังนี่บางทีอาจจะไม่เข้าใจว่าพอมันเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดสำเนียงติดโน่นติดนี่มา
เออ สำเนียงแล้วก็พอเปิดวาล์วสระเสียงเปิดเยอะๆพอมาปิดคำไทยมันงงคือมันงงอ่ะมันงงแล้วก็ก็จะหาคนแนะนำให้ฟังให้ให้เราเนี่ยรู้สึกยากแล้วแบบทำไมมันเป็นอุปสรรคในการฉันอยากจะพัฒนาดีขึ้น
ครับผม อืม อ่าฮะ
อืมอย่างนั้นนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคต่างๆอย่างที่ครูว่าไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ได้การมองโลกในแง่ดีของเราเราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาท้ายสุดเราก็ผ่านมาแล้วก็สำเร็จทีนี้ในฐานะที่ครูกบอ่ะเป็นทั้งศิลปินด้วยแล้วเป็นทั้งคุณครูสอนร้องเพลงด้วยสำหรับเด็กๆนะฮะที่ตอนนี้อยากประกวดร้องเพลงอยากที่จะเดินตามฝันเป็นศิลปินอย่างเงี้ยฮะครูกบมีอะไรแนะนำกับน้องๆเหล่านั้นไหมเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกชอบจริงๆหรือว่าตามกระแสไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยในความคิดของครูกบ
อืม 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 อืมอืม เอ่อความคิดครูจริงๆนะคือไม่ต้องคิดถึงรางวัลไงคือไปหาประสบการณ์ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆได้ไปดูว่าอ๋อเวลาเขาแข่งกันมันมีวิธีขั้นตอนอย่างนี้
ฮะ อือฮึ แบบนี้แบบนี้อ่า
อ่าดูแลตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถึงเราจะไม่ได้แข่งในอนาคตหรือไม่ได้มาร้องเพลงเป็นอาชีพเนี่ยคือการที่เราไปเข้ากลุ่มอะ
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมเราได้ไปเจอคนไปทำความรู้จักคนในอาจจะมาจากที่ต่างๆกันบางคนอยู่ต่างจังหวัด
ครับ อือฮึ อือฮึ
มีพื้นฐานครอบครัวมาการศึกษาไม่เหมือนกัน มันก็จะได้เพื่อนใหม่ๆมันจะเปิดโลกทัศน์ครูว่าเนี้ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปหาเอาเอง
อือฮึ มันเป็นสิ่งที่หนังสือตำราเรียนไม่มีให้เรา
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เรียนแล้วไม่รู้จะเหมือนตอนครูแข่งครูจะไปไหนครูก็ไปแข่งนั่นแหละครูก็เลยได้เจอหลายๆ
อืม ครับผม อืม ครับผม
หลายๆคนหลายๆแบบได้ทำความรู้จักแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมุ่งไปในการทำอาชีพเนี่ยการแข่งขันก็จะก็จะบอกได้เหมือนกันว่าคุณพร้อมไหมมันจะมีหลายเรื่องนอกจาก
ครับ
skill ในการร้องเพลง
อือฮึ
ในเรื่องอื่นๆวิธีวิธีคิดสำคัญที่สุด
ครับผม
เออแล้วก็จะดีกับน้องๆด้วยถึงจะไม่ได้ทำอาชีพนี้อย่างที่บอกถ้าวิธีคิดคุณถูกคุณเดินไปไหนทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
อืม ครับ อือฮึ
แล้วมันก็คือถ้าชีวิตมีความสุขเนี่ยดีที่สุด
อือฮึ
เงินซื้อไม่ได้ไง
อือฮึ อย่างที่ครูได้พูดไปอะเนาะ
<laughs> เออถ้ามันมีความสุขเนี่ยแล้วมันมันมันเหมือนเราได้ plan ได้ดูว่าขั้นตอนเหมือนเหมือน formula เหมือนหลักสูตรนิดหน่อยแบบว่าวิธีคิดแบบนี้เอาเจอคนอย่างนี้ทำงี้งี้งี้ใช้ได้ทุกงานอ่ะ
ครับผม อือฮึ
เออแล้วเมื่อไหร่เราเห็นพวกนี้เราจะไม่เราจะมั่นใจ
ครับ
แล้วเราจะไม่กลัวอะไร
อือฮึ
นั่นแหละแล้วมันจะเดินไปอย่างสนุกตลอด
ในท้ายที่สุดก็จะ ก็จะสำเร็จของมันเองว่าอย่างงั้น
สำเร็จไปเองแล้วมันไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นไงคือ
ครับผม อืม
จำไว้ความสุขเงินซื้อไม่ได้
อือฮึ
ซื้อได้แต่ของวันหนึ่งมันก็สูญสลาย
ครับผม
ความรู้สึกซื้อกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนเริ่มต้นสร้างความสุขด้วยตัวเอง
ความสุขใช่
ครับผม ทีนี้ฝากเคล็ดลับถึงคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านว่า ถ้าเกิดเขาอยากประสบความสำเร็จอย่างเรา อยากมี อยากได้ อยากเป็นอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ฟังแล้วมันจะทำได้
มันมันควรต้อง
โอเค
อ่า มันควรต้องมี process ยังไงบ้างในการที่จะทำให้ชีวิตเราสำเร็จ
ใส่ใจในเรื่องที่ควรจะใส่ใจ
อือฮึ
อะไรที่ไม่ควรก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง
อือฮึ
งั้นถ้าเวลามีสติอ่าสติหมายความว่ารู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรให้มันพอดีอะค่ะ
ครับผม อือฮึ ไม่สุดโต่งอยู่บนทางสายกลาง
อ่า
เห็นไหม ก็ธรรมะอีกแล้วอะ
อ่ามาแค่ธรรมะ เด็กๆไปเรียนธรรมะรับรองครูว่าหนูจะประสบความสำเร็จทุกคน
<chuckles> ครับมันเป็นเรื่องของวิธีการคิดนะครับ แล้วก็
รวมทั้งร้องเพลงด้วยนะ
ครับผม
จริงใช่ดนดนตรีคือชีวิตโอ้โห
ทุกอย่างเลยนะ อืม เออ
จังหวะไม่ได้นะเพลง
<laughs>
คือถ้าถ้ามันร้องเพลงคือ balance ดนตรีคือ
ครับ
balance
อืม
ทุกๆสายเลยนะเพียงแต่ในเรื่องของ skill ในการปฏิบัติถ้า
อือฮึ
balance ตรงกลางได้ปุ๊บมันก็ได้เลย
อืม วิธีคิดครูกบเนี่ยสมแล้วล่ะที่เป็น artist เพราะว่าจริง ๆ วิธีคิดอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยปรับให้มันอยู่บนพื้นฐานของความสุขความพอดีเนาะ
อืม
ท้ายที่สุดมันก็จะดีเอง ทีนี้สุดท้ายแล้วล่ะ
ใช่
เราทราบมาว่าครูกบกำลังมีผลงานใหม่อยู่ด้วยตอนนี้พูดถึงผลงานตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ก็เอ่อพูดแล้วฝากด้วยเลยได้ไหม
ฝากเลย ฝากเลย เปิดเต็มที่เลยครับ
ค่ะก็ก็รอคอยมาหกปีนะคะกับการทำทำเพลงใหม่นะแล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่ป้อมอัศนีโชติกุลต้องขอขอบคุณพี่ป้อมด้วยไปหลายรายการยังไม่ได้ขอบคุณพี่เลย <laughs> เดี๋ยวหน้าจันทินขอบคุณพี่ที่ให้โอกาสรับเข้าสู่บ้านสหภาพดนตรีนะคะแล้วก็เราก็อยู่เป็นครอบครัว
อือฮึ ครับผม
ทำงานกันแบบเขาเรียกอะไรดีคือคนกันเองรู้จักกันจะพูดได้เต็มปากไม่ต้องอั้นเลยล่ะ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจเลยมากแต่ว่าก็ขอขอบคุณที่ที่ให้โอกาสได้ทำงานเพลงที่คิดเองหมด
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เลือกเองหมดทุกอย่าง
ครับ ชื่อเพลงอะไรนะครับ
รับฉันไว้นะเธอ
รับฉันไว้นะเธอ
ค่ะก็จริงๆเพลงนี้แต่งขึ้นมาให้ครูเนาะแล้วก็คราวนี้เราก็หาที่โปรโมทแล้วค่ะเราก็เลยไปฝากดาราวิดีโอ
ฮะ อือฮึ
กับละครเรื่องบอดี้การ์ดสาวช่องเจ็ด
อือฮึ
ตรงไหมบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดสาว
อืม จัดเลย <laughs> คาแรคเตอร์
เออแล้วก็ก็ก็ เอิ่มคราวนี้เราก็ปล่อยเพลงพร้อมละครคราวนี้ในละครจะได้ยินไม่เต็มเพลงอะค่ะ
ครับผม อืม
ตอนนี้เริ่มโปรโมทวิทยุบ้างแล้วก็เพิ่งส่งเพลงออกไป
ครับผม ใช่
ค่ะแล้วก็ เอ็ม วี กำลังจะตามมายังไง
ก็ต้อง รอติดตามกัน
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะรักฉันไว้นะเธอ
ใช่ซึ่งแหมครูกบอยู่กับเราตรงนี้ทั้งทีนะฮะ จะไม่ร้องก็ดูจะกระไรกระไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลารายการไปนะด้วยเสียงเพราะๆจากครูกบสวนินนะฮะ แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ครูกบได้มาเล่าเรื่องราว แล้วก็เคล็ดลับเทคนิคความสำเร็จต่างๆให้เราฟังโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับมาติดตามชมฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่สัปดาห์หน้านะ วันนี้เดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกับเสียงเพลงเพราะๆเลย
ถ้าฉันจะรักเธอ จนวันสุด